นี่เราก็มาทำความสะอาดกันเหมือนเดิมนะครับ แม่แม่ FC FC ทั้งหลายนะครับผม ตอนนี้มหาเทพเสือก็ กำลัง ตากำลัง นี่นะ น้องๆก็จะทำความสะอาด ช่างนี่ ใช่ ใช่ ถ่ายวิดีโอ ฮะ
มาเลยกับชายผมอยาก คนอื่นมาเป็นแล้วผมมันสั่งผมแห้ง
ไอ้เจมส์มาเจมส์ ใจเบิ้งให้ซะ เดียไม่กล้าไปเดียว
หัว
อ๋อแล้วคือบ่ยกขามไปนี่รถ
อาเจียจอบกูเลยแต่ราคาเนี่ย นี่ยกของหูหนีไม่ไปหาใหญ่
ถ้ายกไปนี่
เย็นเฮ็ดมันของงูไปละพู
เยอะ สุดยอด ประกาศเฮ็ดดอกพะใหญ่ว่ะพะใหญ่อยู่นี่
โอ้เดี๋ยวติดตะก้อนนึงออกไปพอดี
รู้สึกว่าเป็น ตาทอนจะคิวทองนะ ดูไปแล้ว ทำงานไม่เว้นวันเลยนะ
แล้วบัดนี้
เสร็จแล้วเหรอ
แล้วมื้อนี้แหละ
โอ้เสร็จวันนี้โอ้โหดูมีประตู
เจ้าห้องเลยแล้วมื้อนี้แหละประตูปิดเปิดได้
ประตูปิดเปิดได้
เอามาอยู่ที่นี่
แดดจ้ามาก โอนทำ ระวังเด้อระวังเด้อ
อันนี้เพิ่นเอามาขาดอยู่
คุณตา จับเองเลย มา วันนี้ ควานก็จะทำความสะอาดกัน บริเวณนี้นะครับไล่ไปเรื่อยๆไหม แดดตอนนั้นทำไม่มีแดดนะ พอทำมันแดดออก พอแล้วแดดแห้งๆจุดเลิศ โอ้โห คุณตาจอมขยัน คนขยัน ความขี้เกียจไม่มีใน อะไรนะ จำสโลแกนคุณตาไม่ได้ ความขี้เกียจไม่มีใน เฮ้ยความขี้เกียจเป็นตัวอย่างไรมันนะ นี่ไงยืนถือกล้องอยู่นี่ไง
เราก็ไม่เคยเจอเลย
เอาละ นู่น เล่นกันอีกแล้วนู่นฝั่งนู้น
ขี้เกียจไม่เคยมี
ความขี้เกียจไม่เคยมี ว่าจะไลฟ์สดอยู่แป๊บนึงครับรอให้คนควายทำก่อน
ขนาดยืนไม่ได้แล้วก็เดินไม่ค่อยได้
ขนาดเดินไม่ค่อยได้แล้ว
เดินไปได้
ก็ยังไม่หยุดพักนั่งนะ
หยุดไม่ได้
โอ้โหยังเดินผ่านไปผ่านมาอีกนี่
ได้ เวลา
เสียดายเวลาอีก
ได้ชั่วโมงและนาที
เสียดายชั่วโมงอีก วันหนึ่งผ่านไปคุณได้อะไรบ้างโอ้ถ่ายแต่วิดีโอได้พี่น้องวันหนึ่งผ่านไป วันหนึ่งผ่านไปคุณทำอะไรบ้างแม่โอ้ยดูแต่บัวบานเลยนะ ถ่ายดูก็ดูเลยนะ ให้ทำอะไรนะก็ดูบัวบานนะ
ลองจุดมั้ง ไปรถไปเลย
เฮ้ย วันหนึ่งผ่านไปคุณทำอะไรบ้าง โอ้แดดเลย เมื่อกี้มันไม่มีแดดนะ แล้วพอจะทำนี่แดดออก เดี๋ยวตอนเย็นก็ อันนี้บ่าย 2สงสัยน่าจะพักก่อนนะจุดอันนี้เสร็จก็ให้น้องๆพักก่อน ค่อยไปทำต่อ ผมนี่ยอมรับคุณตาผมนะ คือแม่ FC ต้องยอมรับคุณตาผมนะ เออดิอย่างเงี้ยแดดหายแล้ว คือเป็นลูกเป็นหลานนี่จะเข้าใจนะครับ ยอมรับในความของ พ่อตัวเองตาตัวเองเลย
เราเก็บ
แล้วก็
ขยะเศษมาทำบ้านเป็นหนึ่งหลัง
ครอบครัวตัวเองนะ
โอเค
ผมไม่ได้ครึ่งคุณตาหรอกครับจริง <laughs> ไม่ได้ครึ่งนะ ยอมเขายอม นี่ก็ไปหาหมอหมอให้ยา มาหนึ่งอัน ให้ยาหยอดตายาล้างตามา ก็อีก2-3 วันก็จะหายแหละมันเป็นแต่ผมไม่เคยตาบวมอย่างนี้นะถ้าบวมเพราะภูมิแพ้ มันบวม ตอนเช้าตอนเย็นมันก็หายนะตอนเป็นเด็กที่เคยเป็นอ่ะ อันนี้นี่คือ เป็นเพราะแมลงล้วนๆอักเสบครับผม ตามันโปเลย แมลงขี้ช้างอันตรายเหมือนกันนะเนี่ย ฝั่งนี้ก็ จุดไม่ขึ้นทักทีครับ มันชื้น ฝนตกใส่ด้วย ส่วนถุงๆนี่น่าจะ ได้เอารถมาทางถางออกใส่ขึ้นไปอ่ะวันนี้น่าจะเคลียร์ตรงนี้แล้วก็ฝั่งนี้ให้หมดครับ เดี๋ยวถ่ายเลยโอ้แม่ตาสู้แดดไม่ได้เลยเอาโจ้อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ ยังไง เขาว่าเออมันมือเลยเนาะ เอาอีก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 เลยนะ เปิดมือเลยเลยนี่ แม่มาปิด เออ เดี๋ยวซื้อกระเทียมมาฝาด ปีดบอกให้ซื้อกระเทียมมาฝาดนะครับ โอเคลองคิดให้แม่ดูก่อนเนี่ย สวัสดีครับ